ค่ะสวัสดีค่ะ ก่อนนอนคืนนี้นะคะ ก็จะมาทาครีมซีรี่ยูให้ดูกันนะคะ ครีมตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องสิวฝ้ากระได้ดีมากเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นเซตเซรั่มนะคะ 1,180 บาทเท่านั้นนะคะ ใช้ได้นานมากนะคะเซตนี้ นี่ สวยมากนะคะ นี่ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวก็จะมาลงเซรั่มก่อนนะคะ ลงตัวเข้มข้นก่อนนะคะตรงนี้ ใครที่เป็นสิวฝ้ากระนะคะ แนะนำเลย นี่ไม่ต้องลงเยอะนะคะตัวนี้ ลงนิดเดียวก็พอ ตอนแรกนะคะ Aew นะคะเป็นสิวเต็มหน้านะคะ แล้วก็เป็นแบบหน้าเหี่ยวย่นเนาะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยก็มาลงด้วยเซรั่มอีกตัวนะคะ อุ้ย นี่นะคะ ใครที่สนใจทักได้นะคะ เนี่ย ทาแล้วหน้าเงามาก หน้าเงาแบบ โอ้โหแบบ สวยค่ะ แล้วก็ตามด้วยครีมนะคะ นี่ เซตนี้เลยจ้า สวยมาก นี่นะคะ เซตนี้นะคะก็จะมี day cream night cream และกันแดดนะคะ เราก็จะมาทา night cream ค่ะ ทาบางๆเนาะ ทา night cream แล้วก็นอนได้เลยนะคะ นี่ ใครที่สนใจอยากจะสมัครตัวแทนก็ได้นะคะ Aew รับหมดนะคะ นี่ หรือว่าอยากจะลองใช้นะคะ ทักได้นะคะ ใครที่เป็นสิวฝ้ากระนะคะ หน้าหมองคล้ำหน้าเหี่ยวย่น แนะนำใช้ค่ะ นี่ เซตนี้นะคะ เซตนี้ day cream night cream และกันแดดนะคะ 900 บาทส่งฟรีนะคะ แล้วก็จะเป็นเซตเซรั่ม 1,180 บาทค่ะ เรทเดียวกันกับบริษัทนะคะ เรทตรงจากบริษัทเลยจ้า นี่นะจ๊ะ สวยหรู แล้วก็สิวฝ้ากระหายแน่นอนนะคะ ขอบคุณค่ะ